เกียร์รุ่น 1116 เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 เกียร์ 1 ผลักขึ้นบนไปซ้ายทด 11 ต่อ 1 เกียร์ 2 ผลักลงล่างไปขวาทด 7 ต่อ 1 เกียร์ 3 ผลักลงล่างไปซ้ายทด 4 ต่อ 1 เกียร์ถอยผลักขึ้นบนไปขวาทด 16 ต่อ 1 ใช้สำหรับขับเคลื่อน รถตัดหญ้า รถขนาดกลาง รถอเนกประสงค์ ทนกำลังได้ไม่เกิน 25 แรงม้า มู่เล่2ร่องมีคลัตช์ในตัวใช้คันโยก ทางออกจำปา 25 มิล 6 ฟัน ให้เติมน้ำมันเกียร์เบอร์ 80-90 W แค่ท่วมเฟืองเกียร์ตัวล่าง แล้วปิดฝาให้แน่น ซื้อได้ที่ร้าน nagprat ร้าน nagprat ร้าน MC Ego ไม่มีวางขายหน้าร้าน มีโค้ดส่วนลดสั่งได้ทันที ราคา เกียร์พร้อมคันโยก ไม่มียอย ไม่มีสเตอร์ 4,400 บาท บวกสเตอร์ 400 บาท บวกยอย 750 บาท ค่าจัดส่ง 300 บาท ส่งแบบเก็บปลายทาง 590 บาท ให้คำปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับอัตราทด และการต่อใช้งาน สินค้าได้ตามรูปในตะกร้า หรือแคตตาล็อก ยืนยันการสั่งซื้อทางไลน์ @001PFRDY โทรสอบถาม สั่งซื้อสั่งจองสั่งทำจัดส่ง 092 545 8644 MC Ego ยินดีให้บริการ